สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มีทริคดีๆนะครับที่ผมได้สอนลูกศิษย์ไปเอามาให้ทบทวนซ้ำนะครับ นั่นคือวิธีการ ติดกิ๊บนะครับติดกิ๊บยังไงให้ เราติดง่ายนะครับโจทย์ก็คือติดง่ายแล้วก็ ทำงานง่ายนะครับไม่ได้ไปเกะกะจุดที่เราจะทำงานนะครับ ติดกิ๊บยังไงให้สวยนะครับติดกิ๊บยังไงให้สวยก่อนอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดกิ๊บก็ มี กิ๊บติดผมนะครับแล้วก็ หวี2อย่างนะครับ แรกเลยเราต้องทำการหวีผมก่อนนะครับลักษณะของการหวีผมเดี๋ยวผมอาจจะเลื่อนนิดนึงเนาะ นะครับแบ่งผมยังไงนะครับ ให้แบ่งตรงส่วนที่เป็นส่วนหูเนาะ ส่วนที่เป็นส่วนหูคือส่วนนี้นะครับแบ่งตรงนี้ นี่ครับ หวีแบ่งตรงนี้เลย นะครับ หวีแบ่งตรงนี้เลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน แบ่งตรงนี้นะครับ ด้านนี้เราก็จะหวีมา แบบนี้ครับแบ่งมาแบบนี้ ฉีดน้ำนะครับ ด้านหน้าเราก็จะหวีมาแบ่งแบบนี้ครับ จะเกิดรอยแสกขึ้นตามเส้นสีแดง แล้ว เราจะทำ ด้านหน้าก่อนก็คือด้านนี้นะครับ ด้านนี้ครับ เราจะทำด้านนี้ก่อนทำยังไงครับก็คือ เราจะใช้หวีในการ หวีผมขึ้น นะครับหวีผมขึ้น หวีผมขึ้นแบบนี้ครับ หวีผมขึ้นลักษณะ เฉไปด้านหน้าแบบนี้นะครับเฉไปแบบนี้ครับ ไม่ได้หวีขึ้นด้านบนนะครับ หวีเฉไปด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ ใช้หวี นะครับมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ หวีดันขึ้นไปครับ อันนี้สีนี้เป็นหวีนะครับหวีลักษณะแบบนี้สี นี่คือหวีนะครับ หวีดันขึ้นไป ให้แนบกับศีรษะ ลักษณะเส้นผมคือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ติดกิ๊บครับ ติดกิ๊บก็ตามภาพที่เห็นเลยครับ จะไม่หวีดันขึ้นไปตรงๆเนาะหวีดันขึ้นไปเฉยๆนะครับ นี่ครับติดกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ ก็ จะได้ลักษณะแบบนี้ของการติดกิ๊บ ที่มันไม่ไปชี้ขึ้นด้านบนมากมันจะชี้ไปด้านหน้า อันนี้ ไม่ใช่วิธีการติดกิ๊บที่ ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ตามภาพนี้ก็คือลูกศิษย์กำลังฝึกอยู่เนาะเอามาเป็นตัวอย่าง วิธีที่ถูกต้องก็คือวิธีที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนด้านหลัง เราก็จะหวีไปแบบนี้ครับ นะครับ หลังจากที่เราติดด้านหน้าแล้วก็จะเกิดรอยแสกขึ้นเนาะรอยแสกตรงนี้ นะครับ เราก็จะหวีไปด้านหลัง เส้นผมไปด้านหลัง อันนี้คือส่วนที่ติดไปเสร็จแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่ติดไปเสร็จแล้วด้านหน้า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือส่วนด้านหลังแล้วก็จะหวีไปแบบ เหมือนเดิมครับ เฉไปประมาณนี้ครับ นี่คือเส้นผมนะครับ แล้วเราก็ใช้หวีดัน ขึ้นไป ลักษณะการใช้หวีดันก็ตามรอยกิ๊บเลยครับ ดันแบบนี้นะครับ ดันแบบตามรอยกิ๊บเลยนะครับ ดันขึ้นไปให้หวีนี้อยู่สูง ประมาณตรงนี้ครับ เพื่อเราจะติดกิ๊บด้านล่างเนาะ นะครับ แล้วเราก็ติดกิ๊บตามกิ๊บสีแดงเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการติดกิ๊บ ที่ถูกต้อง ส่วนวิธีการติดกิ๊บในภาพนี้ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ มันจะเกิด เส้นผมดันขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งมันจะไปดันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำงานก็ พอเราไปติดด้านโน้นมันก็จะยากนะครับ ถ้าปลายผมที่ผมวาดเนี่ย มันเฉมาตรงนี้ แนบๆลงมาหน่อย นะครับ มันจะไม่ไปดันกับด้านโน้นเนาะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือรอยแสกนี้ พยายาม ทำให้มันเป็นเส้นโค้งแบบนี้แหละครับ นะครับ ก็จะได้การติดกิ๊บที่ ทำงาน ที่ออกมาแล้วสวยงาม นะครับ ให้ เรากะเอาตรงรอยแสกหรือว่ารอยเถิกตรงนี้ นะครับ เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการ แหวกร่องติดกิ๊บนะครับ ส่วนล่างกับส่วนบนแยกกันตรงนี้จะมาตรฐาน ก็ ขอ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเราติดกิ๊บไม่ดีมันจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม